สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมToraนักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่เองครับ สมุดสะสมสติ๊กเกอร์เซนต์เซย่า งานนี้จะเป็นของโอเดนย่านะครับทุกคนนี่ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมอุ้ยขนาดอยู่ในซองยังสวยเลยนะครับ นี่ครับเซนต์เซย่านะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังเป็นยังไงเอ่ยอุ้ยด้านหลังก็สวยนะครับทุกคนนี่ครับ แล้วก็ยังมีซองใส่สติ๊กเกอร์แถมมา1ซองแบบนี้ด้วยนะครับ ติดอยู่ที่ด้านหลังนะครับ นี่ครับก็จะเป็นสมุดสะสมสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็มีกล่องขนม1กล่องด้วยนะครับผมแถมมาในซองนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแบบแรกนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบที่2นะครับ นี่ครับผมแบบที่2ก็สวยมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมมี2แบบให้สะสมด้วยกันนะครับผมสมุดสะสมสติ๊กเกอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะซองแรกดูกันเลยครับว่า สมุดเล่มแรกของเราเป็นแบบไหนนะครับผม นี่ครับ แกะมาดูก่อนเลยครับผม นี่อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นครับ เพราะว่าสมุดตัวจริงสวยมากๆเลยนะครับผมนี่ครับ แกะออกมาแล้วครับผมนี่ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งครับ วางสวยเด่นเป็นสง่านะครับผมนี่ครับ สมุดสะสมสติ๊กเกอร์เซนต์เซย่าของโอเดนย่านะครับผมเทพบุตรดาวหางนะครับผมนี่ครับ ภาคแซงค์ทัวรี่นะครับผมอุ้ย หน้าปกสวยมากๆเลยนะครับ ออกแบบได้สวยมากๆเป็นเลเซอร์สะท้อนแสงนะครับ นี่ครับผมสะท้อนแสงแบบนี้นะครับผมนี่ครับ สะท้อนแสงทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เงาเงาแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามมากครับ ทรงคุณค่าต่อการสะสมอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมไม่ควรพลาดนะครับ นี่ครับและอันนี้ก็จะเป็นกล่องขนมเซนต์เซย่านะครับ สติกเกอร์นะครับผมนี่ครับ ขนมข้าวโพดอบกรอบ รสช็อกโกแลตตาโอเดนย่านะครับ นี่ครับสติกเกอร์เซนต์เซย่าอยู่ด้านในนะครับผมแล้วก็มีขนมด้วยนะครับ ภายในกล่อง แล้วก็ยังมีซองสติกเกอร์ที่ติดมากับซองของสมุดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะแกะออกมาดูเลยครับ ว่าสติกเกอร์จะมีอะไรแบบไหนกันบ้างนะครับผมแกะก่อนเลยครับ แกะออกมานะครับ แล้วเราจะได้ดูกันพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆว่าภายในซองสติกเกอร์นั้นมีสติกเกอร์แบบไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ นี่ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสมุดกันก่อนนะครับผม นี่ครับ สมุดด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอเปิดมาอุ้ยนี่คืออะไรเอ่ยเป็นแผ่นกระดาษนะครับนี่ก็คือจะบอกว่าจะมีสะสมสติกเกอร์ชุดพิเศษ A ครบทั้งหมด 12 ใบนะครับ จะสามารถแลกรับฟรีของเล่นยอดฮิตในฝันของเด็กๆยุค 90 นะครับ นั่นก็คือฟิกเกอร์ของเซนต์เซย่านะครับนี่ครับผม นี่ครับ 12 โกลด์เซนต์แห่งแซงค์ทัวรี่นะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ถ้าใครเปิดเจอก็สามารถนำมาติดแล้วก็สามารถไปแลกของรางวัลกันได้นะครับผมผ่านไปครับ นี่ครับ ขยายเวลาแลกรางวัลถึง 15 สิงหาคม 2566 นะครับ และนี่ก็คืออะไรเอ่ย กระดาษขาวๆแผ่นใหญ่ๆอุ้ย ทุกคน นี่มันเป็นโปสเตอร์ครับ ทุกคนนี่ครับ นี่ก็จะเป็น 12 ราศีของแซงค์ทัวรี่นะครับผมเซนต์เซย่านะครับ หรือโกลด์เซนต์นั่นเองนะครับ ชุดเหลืองๆทองๆแบบนี้นะครับอุ้ยทุกคนดูสิครับ แผ่นใหญ่มากๆเลยนะครับ ถ้าไปใส่กรอบและโชว์ไว้ในห้องนะครับ คงจะนอนดูแบบ มันสวยงามจริงๆนะครับโหอธิบายไม่ถูกนะครับ ต้องไปหาซื้อมาสะสมกันนะครับ ทุกคนมีแถมในเล่มนะครับ ผมมีแถมในเล่มสมุดนะครับเราเปิดมานะครับ เราก็จะมาเจอนี่ครับ เป็นช่องๆตารางแบบนี้นะครับ เอาไว้สำหรับเราแปะสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ก็จะมีหมายเลขบอกมาให้นะครับ แล้วเราก็นำมาแปะตามช่องหมายเลขเดียวกันนะครับ ให้ครบนะครับ ก็จะออกมาอย่างสวยงามนะครับผมนี่ครับ มีให้สะสมมากมายนะครับผม นี่ครับอุ้ยและด้านหลังก็มีภาพสีครับของเซนต์เซย่าด้วยอุ้ยสวยมากๆเลยนะครับ ทุกคนนี่ นี่ครับ นี่อุ้ยนี่โกเซนครับผมทั้ง 12 คนนะครับอุ้ยเท่มากๆเลยครับ นี่ครับมีสติกเกอร์สะสมทั้งหมด 244 นะครับผม244 ใบด้วยกันนะครับนี่ครับผม1ถึง244 นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูสติกเกอร์นะครับ ที่เขาแถมมากับสมุดนะครับ ว่าเป็นแบบไหนกันนะครับ แล้วเราก็จะนำมาแปะให้ดูกันนะครับ ว่าแปะยังไงนะครับ ควรดูหมายเลขยังไงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการเล่นให้ดูนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ แกะออกมานะครับ และเราก็ได้สติกเกอร์ออกมาแล้วนะครับผม นี่ครับ สติกเกอร์นะครับผมมีทั้งหมด 8 ใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับผม อันนี้จะเป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วก็มีแบบเลเซอร์ 2 ใบนะครับผมอันนี้จะเป็นแบบเลเซอร์นะครับ สะท้อนแสงวิบวับวิบวับแบบนี้เลยนะครับผมอุ้ยสวยงามมากๆเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ ก็เป็นแบบพิเศษนะครับ เป็นสติกเกอร์เลเซอร์สะท้อนแสงนะครับผม ถ้าใครสะสมครบนะครับ ก็สามารถไปแลกรางวัลอีกได้นะครับผม แล้วก็แบบธรรมดาก็สามารถไปแลกรางวัลได้อีกเช่นกันนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาขอสาธิตแปะให้ดูนะครับอันนี้ผมหยิบมานะครับ เป็นหมายเลข148นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดไปนะครับผมให้เจอหมายเลข148นะครับ แล้วเราก็จะติดสติกเกอร์ลงไปนะครับผมอันนี้เป็น144นะครับนี่148ครับผม ใกล้เคียงกันแล้วครับ เจอแล้วนะครับ148ของเรา นี่ครับ แล้วเราก็จะแกะสติกเกอร์ออกมานะครับ จากกระดาษนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆแปะลงไปในช่องนะครับ นี่ครับ ค่อยๆนะครับ เพราะว่าเราต้องแปะให้สวยงามนะครับ เพราะว่าเพื่อสติกเกอร์อันต่อไป147เราจะได้แปะลงมาลอยเสมอกันนะครับ จะได้ดูออกมาสวยงามนะครับผมนี่ครับ หรือสามารถแปะตามใจชอบได้เลยนะครับผมนี่ครับอุ้ยแปะเสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ หรือสำหรับใครที่เคยเล่นแล้วนะครับ ก็คงจะ นึกถึงเรื่องราวตอนเด็กๆนะครับ ที่เราเคยมา เก็บสะสมสติ๊กเกอร์ใส่ลงสมุดแบบนี้กันนะครับผม หรือใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับหรือน้องๆหนูๆคนไหนที่อยากจะเล่นนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันมาเล่นได้นะครับผมสนุกมากๆนะครับ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยครับ เพลิดเพลินมากๆเลยนี่ครับ แล้วก็ ผมขอกระซิบบอกนะครับว่าโอเดนย่ารุ่นนี้นะครับของ เซนต์เซย่านี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบที่2กันนะครับผม เราขอแกะสมุดแบบที่2ออกมานะครับผมอุ้ยนี่ครับ สมุดแบบที่2มีเหมือนกันนะครับ มีซองขนมนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นโปสเตอร์ด้านในกันนะครับ ว่าโปสเตอร์เป็นแบบไหนนะครับนี่กล่องขนมนะครับ นี่ครับ นี่สวยมากๆเลยครับ ด้านหลังก็เป็น 12 ราศีนะครับโกลด์เซนต์นะครับผมเอา สวยงามจริงๆครับทุกคนนี่ครับ ด้านหน้าด้านหลังนี่มันช่างอลังการงานสร้างนะครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับผมนี่ครับ พิเศษแถมฟรีทุกเล่มนะครับ ภาพโปสเตอร์นะครับผมนี่ครับ นี่ก็จะมีเหมือนกันนะครับผม สติ๊กเกอร์ชุดพิเศษนะครับผมนี่ครับ แปะแล้วก็ไปแลกของรางวัลกันนะครับ นี่ครับ เรามาดูโปสเตอร์ครับว่าโปสเตอร์อันนี้เป็นอะไรเอ่ยทันทันทันอุ้ยอันนี้เป็นแบบแนวตั้งนะครับ นี่ครับผมนี่เป็นของ เหล่าของพวกพระเอกนะครับผมนี่ครับสำหรับใครเคยดูก็คงจะรู้ดีใช่ไหมครับ ว่าใครชื่ออะไรกันบ้างนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ รู้จักแต่พระเอกนะครับ ที่เป็นเพกาซัสนะครับผม เพราะผมไม่ได้ดูนานมากแล้วนะครับผมนี่ แต่ก็อยากเก็บสะสมครับ เพราะว่าสวยจริงๆนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูสมุดกันต่อนะครับ นี่ครับ สมุดก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ผมสำหรับอีกแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันเลย นี่ครับผม ก็จะเป็นภาพสีด้านหลังเหมือนกันนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม สวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ แบบเดียวกันเลยนะครับ แต่ยังไงก็น่าสะสมนะครับ เพราะว่ามี2แบบนะครับผม นี่ครับ แถมฟรีทุกเล่มนะครับ ภาพโปสเตอร์44เซนเซย่าลิขสิทธิ์แท้ อย่าพลาดรีบสะสมให้ครบทั้ง4แบบนะครับโอ้ยมี4แบบเลยนะครับ ทุกคนนี่ครับ วันนี้ผมก็ได้มา2แบบแล้วนะครับผมนี่ครับและอีก2แบบนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปตามหากันได้นะครับผม มันจะแถมในสมุดสะสมสติกเกอร์ทุกเล่มนะครับผม ใครชื่นชอบเซนเซย่าก็ไม่ควรพลาดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกล่องขนมกันบ้างนะครับผมนี่ครับสติกเกอร์เซนเซย่านะครับ และกล่องขนมแบบนี้นะครับ ก็จะมีขายแยกนะครับผม มีขายแยกอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ กล่องละ20 บาทนะครับสำหรับใครที่ซื้อสมุดมาแล้ว และยังสะสมสติกเกอร์ไม่ครบ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็จะเอาสติกเกอร์มาแปะให้ครบกันได้นะครับ ในกล่องก็จะมีแบบนี้ครับซองขนม1ซอง แล้วก็ ซองสติกเกอร์1ซองนะครับผมนี่จะเป็นซองขนมนะครับ พองๆแบบนี้ อันนี้จะเป็นซองใส่สติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูกันเลยครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผม มีทั้งหมด 8 ใบนะครับผม ก็เป็นใบธรรมดานะครับ แล้วก็เลเซอร์ 2 ใบนะครับ นี่ครับ เหมือนซองที่แถมมากับสมุดเลยนะครับ นี่ครับผม ซองเลเซอร์สติ๊กเกอร์เลเซอร์ 2 ใบนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์แบบธรรมดานะครับ นี่ครับ สมุดสะสมสติ๊กเกอร์เซนต์เซย่านะครับ มี 2 แบบให้สะสมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขนมกันครับ นี่ครับข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตนะครับอุ้ยนี่ครับเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับงำงำงำอุ้ยรสช็อกโกแลตเขากลมกล่อมมากๆเลยนะครับ ขนมอร่อยใช้ได้เลยนะครับผมนี่ครับ สติกเกอร์เซนต์เซย่านะครับ เป็นแบบกล่องแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แล้วก็สมุดนี้นะครับผมสมุดสะสมสติกเกอร์นะครับเซนต์เซย่านะครับ ก็สามารถไปหาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นได้อีกเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับ ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ สาวกเซนต์เซย่าหรือใครที่ชอบสะสมสติกเกอร์แปะลงสมุดแบบนี้นะครับ ย้อนวัยเด็กๆนะครับ มี 4 แบบนะครับผมสำหรับโปสเตอร์ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ